นี้ทิ้งรังแล้วนะท่านผู้ชม ทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็พากันบินออกไปหมดแล้ว ไม่มีเนี่ย ไม่มีรังนะครับ ไม่มีตัวแล้ว นี่ก็อีกรังหนึ่ง ทิ้งหมดนะครับ แล้วก็นี่อีกรังหนึ่ง ไปหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะลุยแล้วครับ ถ้าไม่ทิ้งเดี๋ยวพวกนี้จะไม่มีโอกาสที่จะได้โตมาเลย เดี๋ยวรอยเขากัด พวกนี้เขาจะจิกทิ้งหมดกันงูกันอะไรเข้าไปในรังนะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่มาอยู่กัน3อัน4อันนี่ก็นู่นนะ มิมนะครับ พอดีผมมาหาตีมิมนะครับ เจอ รังแบบนี้เคลือบแข็งนะครับผมเคลือบเชลก แล้วก็แลกเกอร์อะไรเงี้ยเนาะ มันจะแข็งไม่มีการผุเสียเลยนะครับผมถือว่าสมบูรณ์เลยนะท่านผู้ชมที่มันทิ้งไปขนาดนี้นะครับ แล้วรังก็ยังไม่เปื่อยไม่จิกอะไรทั้งสิ้น โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับผม ผ่านมาเลยถ่ายให้ดูนะครับแต่จะตีมิมด้วย <laughs> จะตัดดูมิมนะครับมีหัวน้ำ แต่นกกระจาบเราไม่ได้ยุ่งนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอรังนอนกระจาบนะครับในช่วงนี้นะครับหลายๆที่เลยเงียบ คือหมดฤดูวางไข่ไปแล้วนะครับ เดินเข้ามาดูตัวผึ้งก็เจออยู่ต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ซ่อมไว้นอนนะครับ ก็อยู่ตามป่าต่ำๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ก็งามอยู่นะครับ ตรงนู้นนะมีหลายรังนะครับอยู่ในป่ามันรกหน่อยนะครับผมเมื่อกี้เสียงเจียวจ้าวกันหมดนะครับ จะอยู่ตามต้นอย่างเงี้ยแล้วก็ตามป่าพงตามข้างป่าข้าวชาวนานะครับแต่แถวนี้ไม่มีแต่มีวัชพืชมันเยอะนะครับกระจาบก็พากันมาใส่นะครับ มีสารพัดนกนะครับผมอีกานกเป็ดนกกระลิงอะไรนะครับแถวเนี้ยนะครับ ที่ผมมาป่าหาผึ้งนะครับผม เจอเลยถ่ายให้ดูขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมเป็นคลิปสั้นๆสวัสดีครับ